ตัวนี้เอาเฮ้อนี่ ผมเฮ้อนี่เลย
นี่ มองตอนนี้
ผมเฮ้อนี่เอาขึ้นมา ผมขึ้นนี่เอาขึ้นมาเลย ผมขึ้นนี่เลย
มันข้าง มันข้าง
เออ นั่นแหละ
เออ
แม่นแท้มันบ่
แม่น พูดละ พูดละ เต็มอักยักเขาอะ
ไผ่เห็นบ่
ถึงไผ่ถึงหยังพูดละ หนักพร้อม
อุ้ย มาอีหลีเว้ย อีหลีเว้ย
นั่น นั่น นั่น
โอ้
เขากุ้มเบิดเด็ดปั๊บ ผมไปไหนนี่
ได้หอยพร้อม กิน
ได้หอยพร้อม กูได้หอยไปกิน
กินไปแล้ว ไม่อยาก
ตัวใหญ่อยู่ในนู่น
ใช่ เขาโทรหา
ข้างใน ข้างในแล้วนี่
โอ้ ตัวใหญ่อยู่ปะเนี่ย
มี เอามองกันปลานี่สักบาทดู
ปลาเลย ทางนะบ่
บ่ ปลาให้นั่นแหละ
บอมแหมตัวนี้
แหมผมอะไรมันต้องมา
แหใหญ่มันบ่ได้ แหลูกหนักบ่ได้เอามา
นี่ มึงนี่เลยนี่ เดี๋ยวต้องว่างอยู่แล้ว
นี่แหละ
เออ ลองตัดปาดดู
นั่นคือรอดปุ๊บ
จบครับ
ปลานี้มีแล้ว ปลานี้มีแล้ว
ได้ไหม รอบนี้ได้ไหม โอ้
มันกลางน้องก็ได้ตัว
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวให้มันได้มากลาง
มันบ่อยู่แล้วกลางหนอง มันอยู่กลางที่เราฟังแล้ว
เชื่อนี่ อยู่กลางหนองแน่นอน
อือหือ
น้ำเข้าปากเลย
<laughs> น้ำเค็มอยู่บ่
บ่
บ่
จืด
น้ำจืดไม่ใช่น้ำเค็ม
เดี๋ยวว่านกลางหนอง กลางหนองให้ได้
กลางหนอง อันนี้มองอันนั้นน่ะ มองขาวๆอยู่น่ะ
เอากลางน้ำเลยบาน
เอาคุยต่อ เออ
ได้แล้ว
โอ้ ป่าอยู่ฝั่ง
ได้แล้ว ดึงมาได้แล้ว นี่ นี่มีได้เนาะ นี่ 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 นี่ถ้าไม่ได้ก็นี่แล้วนี่
รอบนี้
ได้แล้ว
เนี่ย เป็นเบา
เออ เนี่ย
บ่ได้บ่ เรียบร้อยเลย โอ้ย ป่านนี่หายไปแล้ว ไม่ได้ครับรอบนี้
โอ้ยอยู่กลางน้องว่ามีป่า
อืม อืม
เดี๋ยวข้ามฟังเลยพุ่น
อืม
กลางน้องว่ามีป่า
เนี่ยเรามาว่านี่เราเนี่ย
โอ้พ่อเมาเหรอหอบ
ตลาด ไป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 
ไม่ได้ครับรอบนี้ไม่ได้
ก็ลงเยอะๆ ไปไม่ได้ไปไม่ได้
อุ้ย
อืม
ปลากระเดือดตัวนี้
โอ้ย